เฮ้ยนี่มันเกมคอยืด
ซึ่งในครั้งนี้นะคะพวกเราเนี่ยอยู่กันในแมปทุกๆวินาทีพวกเราจะคอยา
เฮ้ยอยากเป็นกะเหรี่ยงมานานแล้วเนี่ยกะเหรี่ยง
ว
พี่ยีราฟ
เฮ้ยตลกอ่ะ jubjangch เป็นแบบว่าคอยาวแล้วก็ยังมีผมจะงอยด้วยอ่ะ โคตรหลอนเลย
ธรรมดาเดี๋ยวมันไม่สวย
เอาจริงว่าเหมื อนผีญี่ปุ่นอะ
เออใช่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 ส่วนพี่ไม้เนี่ยเราเพิ่งรู้นะว่าคอที่เป็นทีวีของพี่ไม้จริงๆแล้วมีคอสีเขียวอยู่ด้านในดูดิ
เออ เออนั่นคอเขียวอ่ะ
เอาสิ คอเขียวไงคอเขียว
เฮ้ ยเอาล่ะค่ะซึ่งเกมนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีด่านให้พวกเราเนี่ยได้ตะลุยแล้วก็เล่นกับการที่คอของพวกเรายาวๆแบบนี้ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยนี
ไปเลยไป่เลย <laughs> รู้สึกเป็นกะเหรี่ยงจัง
ด่านแรกเขาเรียกว่าด่านแห่งความ adventure
ให้รอดรูรอดรู
ฉันว่านะพวกเราเนี่ยน่าจะอันแรกผ่านอยู่แล้วไป
ไหนลองยืดคอด้วยยืดคอ
โอ้ย
เฮ้ยพี่ไม้นายยืดคอทำไม
อ๋อ
มันตีคอฉันร่วง
อ้าว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องทำการยืดคอให้ได้มากกว่า12ฮึบ
อุ้ยลื่นลื่นลื่น โอเ
เอาฉัน
ฮึบ
ค
คอด้วย
ตายโอ้โหเอ้ย
นี่แล้วเราก็ต้องเลี้ยงคอของเราให้สามารถผ่านสิ่งกีดขวางไปให้ได้
พวกนายมาแล้ว
นี่ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
รอฉันด้วย
อุ้ยพี่โม่
รอก่อนแป้ง รอก่อน
เฮ้ยเราจะรอเพื่อนๆเราจะรอเพื่อนๆเฮ้ย
ยืด
โอ้ยฉันไม่ผ่านอันนี้ไม่ได้เพื่อนเออ
อยู่นี่ตรงนี้
เฮ้ย jubjangch อย่าลืมยืดคอแล้วก็หดคอด้วยไอ้
เอายังเอายัง
กระโดดมาข้างหน้ากระโดดมาข้าง
พวกเรารออยู่
ยืดหดหดยืดหด
หน้า
เฮ้ยเฮ้ย
ยืดหด
กระโดดมาข้างหน้ากระโดดมาข้างหน้า
มา jubjangch มาห้ามตอนแรกห้ามยืดนะโอ้โหพวกเราชูคอเป็นการเชียร์
ไม่ยืดไม่ยืดฉันไม่ยืด
jubjangch หน่อย
เออ
อ้าว
อืด
jubjangch สู้ๆโอ้โหพี่โม่โทษทีนะนายคอยาวไปปะ
ฮะ เราเป็นไททันไททันคอ
<laughs>
แต่ท่านคอแต่ท่านส่วนคอเหรอ
เฮ้ยโอเค jubjangch มาทำการหดทำการหดตรงนี้เนี่ยมันมีเป็นแบบเดดบล็อกอยู่นะพวกเราต้องคอยระวัง
ใช่ ไป ปึ๊บ
โอเคครับ
ต่อไปหลังจากนั้นเราจะทำการยืดคอให้สูงที่สุดแล้วก็กระโดดเฮ้ โอ้โหไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
เฮ้ยนายผ่านได้ไงอะ
เอาโดดโดด
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านฉันกำลังเดิน1 2 3 เฮ้
ฉันกระโดดไม่พ้น
และอันสุดท้ายต้องกระโดดให้ไวที่สุด ยืดคอให้สูงที่สุด
อ๋อ
อ๋อ ตั้ง 45
โอ้
โอ
รอฉัน้ด้วยรอ
โอ้
เออ
ฉันด้วย
ยไม่ได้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 ขอตั้งตัวใหม่ขอตั้งตัวใหม่
อายคอยืด
jubjangch นี่พอได้มาแล้วเนี่ยพวกเราก็จะทำการยืดคอโชว์เอ๊ะอ้าว
อ
ไม่ได้นายจะได้วินมา
ี เอ้า
เฮ้ย
โอ
อ๋อถ้าเกิดว่าเราเก็บถ้วยรางวัลคอเราก็จะหดน้อยหรอ
้ฉันต้องสะสมใหม่
เอา
ใช่เราได้วินมาไงเพื่อเอาไปแลกกับนี่เพื่อนมันเอามาแลกตรงนี้นี่
ไหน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 
อะไรอะ
นี่มาแลกกับไข่
เฮ้ย 2วินสามารถแลกไข่ได้
ใช่เราจะได้นี่ครับผมนี่เราได้น้องกระต่ายมาตัวนึงเนี่ยเห็นไหม
แต่ฉันมีแค่วินเดียวเองอะ
เอ้า
เอ้านายก็ต้องเก็บสะสมไปอีกให้ได้52
โอเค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 ถ้าอย่างนั้นเนี่
สูง 52
อ๋อ
ยมา
มาพร้อมยืด
เอาละเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกพวกเราพร้อมยืดตัวไป
ยืดแล้ว
ใช่
ฉันจะไม่มีวันได้โดนน้ำนั่นเด็ดขาดดูนี่นี่นี่
ฉันจะหายใจบนบกอย่างนี้โอ
เฮ้ย
้
อากาศข้างบนบริสุทธิ์จังเลยนะ นั่นน่ะสิ เฮ้ยพอเราข้ามมาแล้วเนี่ยานบนตรงนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องข้ามไปยังตึกด้านบนเห็นป่ะตรงนี้
อ้าวแล้วฉันหดทำไมอ่ะ
นี่
ข้ามไปไงโอ้ 12วินเลยนะ
แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอะ
อุ้ยมันมีรูที่แตกอยู่ถ้าเกิดว่าเราเข้ารูที่แตกตรงนี้ไปจะสามารถ ได้รางวัลปะเนี่ยดูดิ
12 win เพื่อน12 win ตรงเนี้ย
เฮ้ยข้างบนมีสไปเดอร์แมนคอยื่นแล้วก็ยังมีแบบว่าพวกเบคอนคอยื่นและอื่นๆโอ้ยมันเหมือนเป็นการ์ตูนเลยทุกคนลองขึ้นมาดูดิ
แต่มันดูยากมากเลยนะฉันยังไม่ถึงอ่ะ
ลองยื่น
ถึง
ขึ้นมาดู
คอไม่ถึง
คอฉันไม่ถึง
โถ่เอ้ยพวกนายอย่างกากเลย
เรามาตรงนี้ดีกว่าเอา3 win ตรงนี้
คอนายมันสูงเกินไป
เฮ้ยตลกอ่ะช่วยด้วย ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะไปช่วยพวกนายอย่างแน่นอน เอาล่ะตรงนี้เป็นระดับความยากถึง12นะคะผมถ้าเกิดว่าชนะได้แล้วเนี่ยมันก็จะเอ้ยตรงนี้คือ Skyscraper นะเขาบอกว่าเป็นความยากระดับ4ดาวถ้าชนะได้เนี่ยจะได้ทั้งหมด12 win เลยล่ะ
ว้าวแต่ตรงนี้มันมีให้เล่นอีกนะ3วินเลยแน่
ได้พี่โมนายข้ามมาได้ยังเนี่ย
อ่ารออีกสักครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
เดี๋ยว
โอเค ฉันไปเล่นก่อนแล้วกัน
มางั้นพวกเรา
นานเกิน
เดี๋ยวพวกเรามาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าความยากระดับ 2.5 ไป
เฮ
เรา
้ย
เฮ้ย
วิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังไว้วิ่งถอยหลังไว้ด้วยวิ่งถอยหลังไว้ด้วย
อย่าเพิ่ง ตอนนี้ทำการโยกหัวครับผม แล้วจากนั้นอย่าเพิ่งขอ ทำหัวให้ได้สูงหน่อยแล้วก็กระโดด
โอ้โหเกือบไม่พ้น
ไปอีก เฮ้ยให้ตายเถอะตรงนี้มันต้องสูงมากเลยนะเนี่ย
อุ๊ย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 
นายต้องมีระดับความสูงถึง130แต่โทษทีนะฉันเนี่ยมีระดับถึง266แล้วฉัน
130 มั้ง
โอ้โห
ต้องไปให้ได้ ยาฮู
อ้าว ตายตรงถึงพอดี
เฮ้ย
อ้าวเหมือนกันเลย
ถ้าเกิดว่าพวกเราโลภเกินไปเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะข้ามไปได้เฮ้ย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 หดลงมาหดลงมาหดลงมา
หัวจะไม่ฟาด
พวก
ให้ผ่านแล้วเหรอ
อะไรอะรอบนี้สล็อตผ่านคนเดียวเลยอะขี้โกงอะ
นาย ฉันข้ามผ่านมาได้แล้วแต่ด้วยความที่มันแบบดุเดือดมากเมื่อกี้เนี่ยฉันเกือบที่จะไม่ผ่านฉันเกือบที่จะโดนสีแดงอยู่แล้วเชียว
โอ้โห
ต้องระวังห้ามตัวเองโดนสีแดงด้วยเมื่อกี้ตัวเราโดนสีแดงแต่หัวไม่โดน
ใช่ถ้าโดนสีแดงพวกนายตายแน่เอาล่ะฉันได้แล้วครับ3วินยาฮู
โอ้
อ้าว
ยา
พี่โม นั่นนายเหรอที่คอยาวนั่นน่ะ
ใช่
เฮ้ยพี่โมสามารถข้ามผ่านไปได้แล้วตอนนี้ฉันมีทั้งหมด 3-4 วินแล้วฉันจะมาเอา
ยาฮู
เขาเรียกว่าไข่ทองคำเอาล่ะมาชิบะมาเลย
พี่บา
เรียบร้อย
ชิบะโอ้โห
ฉันได้แต่แมวบอกเลยแมวเต็มตัว
ฉันได้หมาตัวเดิม 2ตัวนี่ฉันจะเปิดฟาร์มมันแล้วนะ
คอมมอนเลยนะ
แมวเต็มตัว
คอมมอนเลยนะ
ขออีกสักตัวหนึ่ง
ว้าว
แมวสี่ตัวเป็นอะไรก่อน
อีกสักตัวโอ้โห
ได้แล้วฉันได้แล้วฉันผ่านแล้วเดี๋ยวฉันไปเล่นด้วย
ไม่ไหวอ่ะนะ
โทษทีนะฉันได้หมา3อ่ะมีใครอยากจะแบ่งหมาไปบ้างไหม
ฉันแมวสี่ตัวเอาไหมอ่ะ
พี่ไม้นายยังดีนายยังได้หนูอ่ะหนูยังเป็น uncommon นะ
นายเอามาทำไมอะ
แมวนี่ก็ยังเป็นแบบว่าเป็นระดับแบบ uncommon
ก็เท่ากับหมานั่นแหละ
ขอลองหมุนดูอี
ไป
ของแจงได้โอ้
เป็นไง jubjangch
ได้หนู
ฉันว่ามันบั๊กนะมันได้แต่แมวบ้านหรือเปล่า
อีกทีนึงอึ๊บ
ได้หนูมาตัวหนึ่ง
โหนายได้แมวฉันได้แต่หมาเนี่ย
นี่ว่าโอ้โฮฉันได้แต่หนู
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าพี่กิตอะได้กระต่ายตัวหนึ่งฉันว่าพี่กิตอย่างโกงอะดูดิ
ฉันกำลังจะไปเอา 3วิน
เราโชคดีตั้งหากล่ะเราเปิดได้อันแรกก็ได้กระต่ายเลย
ใช่
นี่คือแบบเป็นระดับแรเลยนะเนี่ยกระต่ายอะ
ขี้โกงขี้โกงขี้โกง
เกินเกิน เอาล่ะฮะผมตอนนี้เราต้องทำการกลับไปที่เดิมนะคะเพื่อที่จะไปนู่นตึกสูงนู่นเห็นไหมข้างบนตึกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อ๋ อ
Evil Company ซึ่งด้านบนเนี่ยนะคะมันมีก้อนเมฆประหลาดอะไรก็ไม่รู้อยู่ด้านบนตรงนั้นน่ะเราต้องขึ้นไปข้างบนสูงสุดให้ได้
อืม แต่เราจะขึ้นยังไงเราจะ
สูงเท่าไหร่ดีกว่า
สูงเท่าไหร่อ่ะ
นั่นน่ะสิฉันคิดว่าน่าจะสูงประมาณเท่านี้
โอ้ตายแล้ว
ตอนเนี้ย
ฉันมีอยู่แค่เนี้ยแล้วนั่นใครน่ะ
ฉันก็มีอยู่แค่นี้นี่
โอ้โหพี่โม่ นายโชว์พาวมากเลยดูดิ
พี่โมมันยืนรอ
โอ้โห
โอ้โห
อยู่ตั้งนานแล้วไง
โอ้โหดูพี่โม่เดินผ่านไปผ่านมา
ไม่มัน ผมเติม 100
เฮ้ยเฮ้ยถ้านายเติมแบบนี้แสดงว่านายน่าจะสามารถที่จะเอาถ้วยรางวัลนั้นมาได้แล้ว
ใช่ผมกำลังจะลองดู
โอ้ยแล้วยังมีตึกตัว R ที่เขากำลังจะมีการอัปเดตมาเร็วๆนี้ด้วยนะเพื่อนๆเอาล่ะฉันขอรอก่อนเราไปเล่นนี่ก่อนไหมตึกที่มันสูงๆที่มันเป็นเรนโบว์สีออกพาสเทลอะฉันว่าอันนั้นเราน่าจะขึ้นไปได้อยู่นะ
ว้าว มันมีอะไรไม่รู้อะอยู่บนก้อนเมฆด้วยดูดิตรงนู้นน่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยตรงหน้าตึกเรนโบว์อะ
Evil Company
อ๋อเออใช่ๆๆๆไปไหมไปไหม
ไปมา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 ไปเลยไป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 
ไปๆๆ
พร้อมพร้อมพร้อม
ฉันว่าข้างบนนั้นเนี่ยน่าจะเด็ดอยู่เดี๋ยวขอยืดคอยาวๆก่อนนะแล้วก็เดินกลับไป
เอาแล้วพวกคอสั้น
หวัดดีพวกคอสั้นอีวาพวกคอสั้นชาโมคุ
หวัดดี <coughs> หวัดดี
ง
เป็น
<laughs>
อืม
อะไรก่อน
พี่โมกับพี่กิจเหมือนคนแก่หวัดดี
มันได้แค่นี้มันสุดแล้ว
โผล่แล้ว
<laughs> พวกนายอยู่ในระดับคอที่58เมตรเองเหรองั้นมาพวก
82 82
เรามาทำการ ขึ้นไปให้สูงที่สุดดีกว่านะตรงนี้เขา
นาย
มา
บอกว่าอันนี้นะคะเป็นการกระโดดผนังที่มีระดับ
ขึ้นได้ขนาดไหนดีกว่า
โห
ความยากถึง 3.5 เชียวนะ
โอ
โอ้มาพวกเราตามมา
วอจัมวอ
้
ตามมา
จัม
เอาล่ะวิธีการก็ง่ายๆเหมือนที่พวกเราคุ้นเคยยืดคอให้สุด
หกวินหกวิน
ยืดคอให้สุด
ยืดที่สุด
และไปให้สุด
และดุดันไปให้สุด
แม็กพันสุด้
วู้ฮู
เอ้าชื่อ
ผมชอบตรงอีวาอีวากระโดดไปกับเขาด้วยแต่ก็
เพื่อชีวิตขีดสุด
แต่ก็สั้นๆ
ได้
<laughs>
นะ
แล้วก็ได้อีกขั้นแค่นั้นแหละ หมดแล้วน่ะ
เฮ้ยแต่อีวานนี่เขาพยายามนะดูดิ
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเอ้ยแต่เขาได้ทุกชั้นเลยอะดูดิ
เฮ้ย
มันจบชั้นนั้นแหละมันจบชั้นนั้นแหละ
ไม่ได้แล้วจบแล้ว
นายยังได้อีวานายยังได้
มันจบแล้ว นะเราขอเกาะคอนายไม่ได้เหรอ
ฉันกับ jubjangch ตอนนี้พยายามขึ้นไปพร้อมๆกัน
เออทำไมเราไม่ให้เหยียบหัวเพื่อน
เออทำไมไปเกาะคอเพื่อนไม่ได้วะเซ็งเลย
เกาะได้ป่ะเกาะได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
โหถ้าเกาะได้คนก็ไม่เติมตังค์แล้วฉันว่านี่ความสูงระดับนี้ฉันอยากรู้
ได้
โอ้โฮ
ว่าฉันสามารถที่จะแบบขึ้นไป2ชั้นภายในครั้งเดียวได้ไหมอะ
นายขึ้นไปถึงไหนได้อะ
ฉันกำลังจะขึ้นต่อไม่ได้แล้วเนี่ยมันเริ่มสูงเกินไปแล้ว
ไม่ได้อะมันต่อไม่ได้แล้ว
และในระหว่างที่พวกเรากำลังยืดคออยู่นั้น สัตว์เลี้ยงของฉันมันสั่นระริก
มันสูง
นี่มันแค่อีก2ชั้นเองนะ
รู้สึกว่าต้องสูงประมาณ300กว่าตรงเนี้ย
จริง
โอ้ฉัน
เออ
ปะเนี่ย
สูงได้แค่นี้อ ไม่ไหว
โทษทีนะหลีกทางหน่อยคอเขียวคอเหลืองหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย
ไอ้คอขาวไอ้คอขาวมันมาไงวะ
ไปแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะว่านายคนนั้นจะมาประชันกับเอ๊ะ
อย่า อย่าท้า
ว้ายนายไม่ถึง
เฮ้ยคอฉันไม่ถึงกันดูดิ
เท่าไหร่ตรงนั้นเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ฉัน370แต่ฉันไม่สามารถขึ้นไปถึงได้
น่าจะต้อง 500หรือ
โหต้อง 400เลย
แต่อีกคนนึงมัน 437อะ
เปล่า
สวยแล้วไง
437ก็ยังไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
โหต้อง500อ่ะ
437พอถึงได้อยู่
500แง่เลย
เอาละฮะตอนนี้
400 450
เราค่อยๆจะเดินไปเรื่อยๆครับหน้าจุ่มกำแพงครับผม
430 อ่ะเราก็ยืนรอเรื่อยๆรอจนถึง400แล้วค่อยขึ้นไป
โอ้โห ของแจมเพิ่มแค่
ฉัน
0.39 เองอะ
หาว่าไงนะพวกคอสั้นพูดอะไรนะ
คอสั้นน้อยกว่านิดเดียวทำพูดโอ้โห
ว่าไงนะจุ๊บแจงฉันขอ <laughs> ลดระดับเข้ามาคุยกับเธอหน่อย
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
มันไกลไปไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ยินว่าไงนะจุ๊บแจง
ไม่มีอะไร
อ๋อ นายไม่มีธุระอะไรกับฉันหรอ
ไม่มี
โอเคงั้นฉันไปก่อนนะ
อ๋อสล็อตฉันนึกขึ้นได้แล้วว่าฉันจะพูดอะไร
ไม่ฉันขี้เกียจ
สล็อต สล็อตกลับมาก่อน
ไม่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลังจากที่เราไปคุยกับจุ๊บแจงแป๊บเดียวตอนนี้ระดับของฉันมัน
ไปอ่ะ ถึงไหมถึงไหม
ก็เรานั้นมันคนละชั้น ก็เรานั้นมันคนละชั้น ตะดานพวกนายฉันขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว
โอ
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
้
โอเมเน
เฮ้ย
ดีใจ
โต
ดีใจกับนายด้วย
นายขึ้นมาได้เหรอเพื่อนนี่พวกเรามาชูคอเพื่อเป็นการเชียร์ทุกคนกันดีกว่าโย้
โอเมเนโต
ฉันจะไม่ชูคอนะฉันจะใช้สูตรแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วตอนนี้ฉันกำลังชูคออยู่ที่ระดับ 450 แล้วดูเหมือนว่าโอ้ ฉันจะเจอแล้วว่าไอ้ตึกนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเข้าตึกเลยทุกคนข้างบนสุดอ่ะมันมีอนุสาวรีย์ของไอ้ตัวเหลืองๆนี่ที่ตึก
ไหนอะ
อ๋อ
Evil Company
อ๋อคือเราแค่อยู่ข้างนอกแต่ว่าสูงต้องสูงขนาดนั้นเลย
ถูกต้องถูกต้องเราต้องแบบสูงมากๆเอาสวัสดีพี่ไม้
สวัสดี
โอ้ถ้าอยู่ในระดับความสูงเดียวกันแล้วก็เอ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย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 ดูก็รู้ว่าเติมตังค์ดูก็รู้ว่าเติมตังค์ ฮะ
เฮ้ยว่าไง
เฮ้ย ก่อนนั้นมันคนละชั้นอย่างนั้นเหรอ
โอ้พวกนายดูฉันดินายก้มหน้ามามองฉันนิดนึง
เฮ้ยพี่ไม้เดี๋ยวขอไปลดระดับไปคุยกับจุ๊บแจงแป๊บนึงนะ
นี่รถอยู่
อ๋อไม่มีอะไรอ๋อไม่มีอะไร
ว่าไงนะจุ๊บแจงมีอะไรจะคุยกับ
อ่าแจ
ไม่ค่อย
พวกเราเหรอ
ไม่ได้คุยด้วยแจไม่ได้คุยด้วยเมื่อกี้
ได้ยิน ไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้ยิน
แจบ่นอยู่คนเดียว
ไปพี่ไม้พวกเรา
เข้าจัง
เบื่อจัง
รับทรัพย์ดีกว่ารับทรัพย์รับทรัพย์
รับทราบแล้วกลับไปคอเล็กแล้ว
เฮ้ยแต่ถ้ารับทรัพย์แล้วจุ๊บแจงมันจะแบบคอมันจะยาวกว่าเรานะ <laughs> ตอนนี้
อ้าวคอเล็กแล้วฉันรับแล้ว ฉันเรียบละ
ได้เนี่ย
จุ๊บแจงแบบหน้าจุ่มเลย
แจไม่นี่ด้วยอ่ะแจไม่เอาด้วยอันเนี้ยแต่แจลงไปข้างล่างเลย
เอ๊ะทำการเก็บรางวัลครับผมเย
หมา
้ และคอของเราก็จะกลายเป็นคอสั้น
ได้อย่างยากเย็นได้แต่หมากับแมวเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> เอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่าระดับของเรานี่มี6ถ้วยแล้วนะคะจะได้สัตว์เลี้ยงเป็นตัวอะไร
หมากับแมวรัวๆครับผม
เฮ้ยแมว
เอาหมา โอ้ได้แมวอะ
ฉันได้แมวฉันได้แมวแล้วตัวหนึ่ง ขอให้ได้เป็นกระต่ายไม่ก็ชิบะกระต่ายชิบะกระต่ายชิบะกระต่ายชิบะเพียง
โอ้โฮ common เหมือนกัน เอาหมาไปตัวหนึ่งหมาไปตัวหนึ่ง
กระต่าย
เฮ้ย
กระต่ายเฮ้ยหนู
เฮ้กระต่ายได้หนู
ฮ่าได้หนูกาวเจนได้มาตั้งสอง
ฉันได้หนูฉันได้หนู อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ก็ยังด
ตัวี
ชิบะชิบะชิเฮ้ยชิบะ
เฮ้ย
ชิบะแมวชิบะแมวชิบะแมวโทษ
เป็นไปได้อย่างไรโอ้
โอ้โถ
ทีโทษที
ย
ปวดหัวเลย
นี่ไง
นี่มันหลอกลวง
คนที่มันขี้อิจฉานะคนที่มันขี้อิจฉาพอเห็นเราได้ดีมันก็แบบไม่ยินดีกับเราอ่ะแทนที่จะแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่
ไม่ยินดียังไงบอกวู้เป็นไปได้อย่างไรนี่ยังไม่ยินดีอีกเหรอ
เมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ไม่มีอ่ะ คุณมันคิดอคติ
นี่ฮะ
ฉันเบื่อกาชาประเทศนี้
<laughs> ประเทศคอยาวสินะ
เออประเทศคอยาว
เฮ้ยแล้วฉันเพิ่งสังเกตตัวเองว่าเวลาเราคอสั้นอ่ะคือคอเราเหมือนเราบี้ลงไปอ่ะ คอเหมือนคอหดอย่างเงี้ยคอเต่า
อืม คอเต่าอะ
แต่ถ้าเราคอยาวเนี่ยมันจะมีความแบบสามารถยืดหยุ่นได้ไง
อืม
โอ้ยสุดยอดเลยเอาล่ะเราเหลือด่านสุดท้ายนะคะคือการปีนขึ้นไปในตึกของ Evil Company
โอ้โห
ไม่รู้ว่ายังไงแต่เราจะต้องผ่านข้ามมันไปให้ได้ทุกคนสู้ๆ
สู้สู้
สู้ๆไปเลยแต่ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยตอนเนี้ย
เจอกันในอีก
ซัวซัว
1 ชั่วโมง
โอ้
เฮ้ย รอต่อไปยาวๆ
กิปุกิ ปุ
อ้าวยัง ไง
Ladies and gentlemen และตอนนี้พวกนายกำลังจะได้เจอคนที่คอสูงที่สุดในโล
ฮะ
ก
โอ้ในสูงเท่าไรอะ
ว้า ว
โอ้โฮสูงเป็นพันเลยเหรอ
ด้วยระดับความสูง 1,000 เมตร
โอ้โห
หรือว่าเกือบ 1 กิโล นายจะได้พบเจอกับนี่เลยครับป้ายโฆษณาของเกมที่เขาทำมาอีกอันนึงนะครับชื่อว่า Book of Monster และตอนนี้ World Record ได้จับตามองฉันแล้วฉันขึ้นมาบนตึกนี้พร้อมกับได้รับชัยชนะจากหัวยิ้มสีทองเย
ได้กี่วิน
เย้
้
12เอง
12 วิน 12 วิน
เฮ้ยมันได้ 12 วินแต่ว่าก่อนที่ฉันจะรับถ้วยรางวัลนี้เนี่ยฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันจะไปปราสาทให้ทุกคนได้รู้ก่อน
โอ้โฮ
ไปประภาคารดูก่อนมาเร็ว
โอ้โฮอยากเห็นน่ะอยากเห็นน่ะ
ฉันว่าปราสาทเนี่ยดูอลังการงานสร้างมากเลยอะถ้าเกิดว่าเราลงไปได้เนี่ยทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรกันแน่เอาล่ะครับ
นั่นสิรออยู่
ด้วยระดับความสูงอยู่ที่น่าจะประมาณ 1,000 เมตรเหมือนเดิมนะคะเราน่าจะปีนไปได้อย่างสบายๆเลยแบบนี้จริงๆไม่ต้องถึง 1,000 ก็ได้นะแป้งว่าประมาณ 800-900 เนี่ยก็น่าจะพอได้อยู่ฮึบ
เข้าได้ไหม
อับ เฮ้ยขึ้นมาบนก้อนเมฆแล้วโอ้โหระดับนี้คือสูงมากอะ ไปฮะไปฮะ ขึ้นไปบนบันไดนี่ยังกับแบบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยนะเหมือนเราปีนต้นถั่วมาแต่จริงๆไม่ใช่ต้นถั่วแต่คือคอของพวกเราเอง
กินคอตัวเองขึ้นมา
ใช่อย่างสยองเลย ขึ้นไปเยอะๆครับขึ้นไปเยอะๆและเมื่อเราขึ้นมาบนบันไดแล้วเราจะเจอกับ achievement ตะดาน achievement หอคอยักษ์ นี่สัมผัสความ
อ๋อได้ achievement เฉยๆเหรอ
อ่า
หวาดเสียวบนท้องฟ้า และไม่มีรางวัลอะไรให้พวกนายเลย
อ้าวแล้วขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิขึ้นมาเพื่อที่จะมาเอา
เอา achievement ไง
achievement เฉยๆเหรอ
ปะโถ
โถ่เอ้ยแบบนี้ฉันไม่มาเอาดีกว่า
แง
ไปเถอะฉันขอไปรับชัยชนะก่อนนะทุกคน
่
โอเค
ฮึบ
แล้วหอไอ้แล้วตึกนั้นมันได้กี่บาท เอ้ยได้ 12
12 วินไง ถึงเวลาการรับชัยชนะแล้ว ทุกคน ช่วยโห่ร้องให้กับชัยชนะของฉันหน่อยนะ
อู
โอ้
้
เอายังอ่ะเอายัง
โห
อู
โอ้
้
นายดูเกลียดฉัน
อู
เออ
น่ะฉัน้ว่าทุกคนเกลียดฉันแหละ
เออ
เอาละครับผม ลาก่อน ความสูงที่ 1,000 เมตรลาก่อน ไป เงี้ยว เย
ฉันถามจริงๆเหอะนายได้มากี่อันแล้วมันคุ้มไหม
้ ถามว่าคุ้มไหมแค่ฉันได้เห็นหัวกะโหลกสีทองที่มีหน้ายิ้มบนตึกที่มีความสูง 1,000 เมตรเนี่ยฉันก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มแล้วล่ะ
ไม่คุ้ม
ฉันนึกว่าจะบอกว่าคุ้มปะโถ
คุ้มไหมเหรอ
ผมไม่คุ้มเลย
เอามาเปิดมาเอากระโหลกมาเปิดได้แมวกับหมา
นี่ไง นายดู10 วินอันนี้เนี่ยฉันได้หนูมา1ตัว แล้วก็ได้แมวมาอีก1ตัว
ในแมว
ยังมีอีกหมาชิบะอยู่ใน6อันนี้แหละแมวอีก1 ตัว
เลด เลดเกลือมาก
ฉันรู้สึกว่านายรู้สึกเค็มๆหน่อยนะฉันได้หนูมาเพิ่มอีก 1 และตัวสุดท้าย
โอ้โห เรตเค็มมาก
เฮ้บ หมาหน้า <laughs> หมาหน้าเซอร์ เอาละอีกตัวหนึ่ง กระต่าย
ว้า
<gasps>
ว้า
ว
ว้าว
ไม่ได้จะตาย
เอาละฮะ
ดีใจด้วย
เวลาที่พวกเราจะทำการรบหมาหน้าเอ๋อนี่ออกไปแล้ว เรียบร้อยใส่กระต่ายลงไปตอนนี้ฉันมีระดับความสูงของคอด้วยความเร็ว 0.86 เมตรต่อวินาที
ขี้โกง
โอ
โอ้โ
้
โอ
ห้
แค่นิดเดียวฉันก็สามารถแซงพวกนายไปได้อย่างไงล่ะ
วิละวิหนึ่งเกือบเมตรแล้วนะ
ว้าว ว้าว สูงไปปะน่ะพวกนายโชว์เหรอ
ใช่ในฐานะที่นายเพิ่งเกิด
คอเตี้ยไอ้คอเตี้ย
ใหม่ไง
โอ้
เออ
โอ้ไอ้เตี้ย
ย แย่มากแย่มากแย่มาก
เป็นช่วงเดียวที่ฉันขิงนายได้
แต่ในระดับความสูงนี้เนี่ยฉันคิดว่าพวกเราก็สามารถที่จะขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็มองคนอื่นๆจากด้านบนได้นะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันรู้อย่างหนึ่ง
หืม
ว่าไงว่าไง
ไม่ว่าจะความสูงมากขนาดไหนอะยังสู้อันนึงไม่ได้อยู่ดี
อะไรอะ
หลังคาบ้านหลังนี้ไง
อ๋อเพราะว่ามันจะยืดตามเราใช่ไหมมันยืดตามเรา
ใช่มันจะสูงกว่าเราเสมอ
ถูกต้อง
เฮ้ยนี่ทุกคนเดินมาที่ต้นไม้ต้นนี้สิฉันมีอะไรอยากให้ทุกคนดู
ทำไมมันยืดน่ะฉัน
ต้นไหนอะ
นี่ต้นไม้
รู้
ต้นไม้ต้นนี้
ต้นไม้คอเต่าเหรอทำไมอ่ะ
นายไม่มีทางขึ้นต้นไม้ได้
ใช่ นี่คือการบูลลี่ตัวนูบเขาบอกว่าผู้แพ้ที่มีคอสั้นจะถูกเอามาฝังไว้ที่ต้นไม้ต้นนี้
โอ้
โอ
Loser with a short neck
้ น่าสงสาร
น่าสงสารมากเลยแล้วพอเรายืดคอแบบนี้เขาก็จะรู้สึกเศร้าเพราะว่าเขาไม่เคยมีคอยาวแบบเราวู้ฮู
อาฮ่
เรา
้
เราจะยืดเท่าไหร่แต่พุ่มไม้มันก็ยืดกว่าสูงกว่าหัวเรา
า
ถูกต้อง เฮ้ยในแบบนี้สนุกมากเลยอะในอนาคตเนี่ยฉันคิดว่าเขาน่าจะมีอะไรให้พวกเราได้ยืดคอเล่นกันอีกแน่นอนนะเนี่ยเนาะ
โอ้ยโอ้ย ดีนะ
อยากได้ขายืดมั่งอ่ะ
อืม
ตรงไหน
งั้นถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye แบบคอยืด
บายบายบุญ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 
bye bye
ยืดคอ
โอ้ยสูง
ได้แค่นี้แหละ
โอ้โห
เกิน
จุ๊บแจงคอโคตรสูงเลย
แต่ตอนนี้ผมเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟว่ะ
พี่ไม้ก็ เขียวอือเลยดูดิโอ้ นั่นนายกำลังจะไปอยู่ในระดับของตึกที่สูงที่สุดอย่างนั้นเหรอพี่ไม้
ต๋อง มันไกลแล้วนะ
บ๊ายบาย
คอยิ้มคอยิ้ม
บาย
อุ้ย